That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ itel Vision วัน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิว แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานได้ลองสัมผัสเขามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างนะครับ itel Vision วัน นะครับ ก็เป็นมือถือที่ขายในเรทราคา สองพัน นิดๆครับ ก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนาะสำหรับราคาค่าตัวเขานะครับหลังจากที่ผมได้ลองสัมผัสได้ลองใช้งานมานะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ให้ฟีเจอร์การใช้งานมาครบเลยนะครับ ในงบ สองพัน นิดๆเนาะ ก็โอเค ขออนุญาตพูดคุยให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับแบรนด์ itel นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็หลายๆท่านก็อาจจะงง เฮ้ย เป็นแบรนด์อะไรมาจากไหนพี่ ก็แบรนด์ itel นะครับผมก็เป็นแบรนด์มาจากฮ่องกงเนาะที่มีบริษัทแม่ร่วมกันกับแบรนด์ Tecno อ่ะพอพูดถึงแบรนด์ Tecno หลายๆคนก็ร้อง อ๋อ โอเค หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเนาะแบรนด์ Tecno เพราะว่าเขาก็ทำตลาดในไทยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ช่องรีวิวหลักๆ อย่างเช่นช่องพี่หนุ่ยแบไต ช่องพี่ซีซีเมียเกนก็เอาตัว Spark หก มารีวิวแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแบรนด์ที่มีบริษัทแม่ร่วมกันนะครับ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งครับผม Infinix ครับ หลายๆคนรู้จักแน่นอนครับสำหรับแบรนด์ Infinix ก็ผมได้รีวิวตัว ศูนย์ แปด ไอ ไปเรียบร้อยแล้วหลายๆคนก็ได้ชมแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นแบรนด์ที่มีบริษัทแม่ร่วมกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวแบรนด์ itel นะครับเขาก็จะทำตลาดในเรื่องของตัวมือถือที่สเปคครบฟีเจอร์ครบการใช้งานที่แบบครบ แต่ว่าในราคาที่แบบเฮ้ยเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์ของเราอย่างเงี้ยนะครับผม ก็โอเค พูดให้ฟังประมาณนี้แล้วกันเนาะก็แน่นอนครับ ก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวผมพามาดูงานประกอบของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวเครื่องงานประกอบทำออกมาได้ดีมากๆครับ สู้มือถือที่ขายในเรทราคา สี่พัน ห้าพัน ได้เลยนะครับ ตัวดีไซน์เนี่ยมีความสวยงามครับ ไม่ได้ทำออกมาแบบลวกๆเนาะ ตัวกล้องของเขานะครับก็เป็นกล้องหลังคู่เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับ ตัวเครื่องดีไซน์สวยครับ มีความบางน้ำหนัก feeling ในการถือเนี่ยบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ ขนาดหน้าจอที่ได้มาก็ได้มาที่ หกจุดศูนย์แปดแปด นิ้วนะครับ ก็ประมาณ หกจุดหนึ่ง แล้วกันเนาะก็ feeling ในการถือในการใช้งานเนี่ยบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเนาะโอเค ขนาดหน้าจออาจจะไม่ได้ใหญ่ไปถึงเป็นแบบเฮ้ย หกจุดห้า ที่ตามแบบไซส์มือถือที่เขาทำออกมากันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเฮ้ยเขาราคาเริ่มต้นเนาะได้มาขนาดนี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอครับ ตัวจอของเขาเนี่ยเป็นจอแบบเฮ้ยเต็มเลยนะครับ เป็นจอหยดน้ำอยู่ตรงนี้ครับก็มีพื้นที่การใช้งานที่แบบเต็มที่เนาะเวลาเสพคอนเทนต์เล่นเกมเนี่ยก็ทำออกมาได้เต็มที่นะครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ขนาดตัวเครื่องที่แบบเฮ้ยเล็กลงด้วยนะครับได้จอขนาด หก นิ้ว แต่ว่าตัวเครื่องที่เล็กลงเวลาถือใช้งานใส่กระเป๋ากางเกงพกพาสะดวกและก็น้ำหนักเบานะครับ feeling ในการ touch ตัวนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่า touch ดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่ได้ลองสัมผัสมาเนี่ยครับ touch ตีนมือดีมากครับ ก็โอเค หลังจากที่ผมได้ลองสัมผัสได้ลองใช้งานมานะครับ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยได้ขนาดมาที่ หกจุ จุดศูนย์แปดแปด นิ้วนะครับผมก็ไม่ถึง หกจุดหนึ่ง เนาะก็ประมาณนี้ ความละเอียดของเขานะครับที่ได้มาเป็น HD Plus ครับโอเค มือถือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ย ได้ความละเอียดมา HD Plus มันเทียบเท่ากับมือถือที่ขายใน rate ราคา สามพัน สี่พัน ห้าพัน เลยนะครับ บางแบรนด์ หกเจ็ดพัน เนี่ยก็ใส่จอ HD Plus มาเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราซื้อได้ในราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ feeling ในการ touch ผมบอกได้เลยนะครับว่า touch ดีมากๆครับ touch ติดมือมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ ก็ Facebook นะครับ ก็ไถ feed ได้อย่างแบบ เอ้ยเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ ไม่ได้มีอาการหน่วง ไม่ได้มีอาการกระตุกเลยนะครับ ก็ไถได้แบบ เนี่ยครับ ติดมือดีมากๆ ถือว่าแบบเฮ้ยทำออกมาได้แบบเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ในเรื่องของตัวการแสดงผลนะครับ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นจอ ไอ พี เอส เนาะก็ดูเนียนตาสบายตาดีอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้สดมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับสำหรับตัวแสงหน้าจอนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวแสงหน้าจอของเขาอาจจะ drop นิดนึงนะครับ ก็คือถ้าจะเอาพอดีที่ผมใช้งานทั่วไปเลยเนาะผมต้องปรับแสงหน้าจอมาสักประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะแบบมันถึงจะชัดเจน แต่ถ้าผมปรับลงมาปกติผมเป็นคนใช้มือถือที่ปรับแสงหน้าจอมาอยู่กลางหลอดใช่ไหมครับ พอดูอย่างนี้แล้วปุ๊บแสงมันจะ drop ไปนิดนึงนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเร่งเร่งไปประมาณนี้แล้วมันถึงจะแบบเออจะมองได้ชัดเจนหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเฮ้ยข้อพิจารณาแล้วกันนะครับ ที่ผมพบเจอเนาะนอกนั้นก็โอเคครับลื่นไหลดีไม่มีปัญหาเลยครับในเรื่องของตัวหน้าจอ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวประสิทธิภาพการใช้งานการทำงานนะครับ ตัว CPU ของเขาเนี่ยเป็น Octa-Core นะครับเป็น แปด แกนความเร็ว หนึ่งจุดหก นะครับในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยแน่นอนครับมีความลื่นไหลมีความ smooth เล่นแอป Facebook โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นครับ ในเรื่องของการเล่นเกมครับ ตัวเกม อาร์ โอ วี ของเขาครับผมมีโหมด frame rate สูง มีเงาเมฆก็คือปรับสุดได้ทุกอย่างเท่าที่เกมจะมีมาให้เลยครับ แต่ว่าก็แน่นอนแหละครับเฮ้ยมือถือราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับเฮ้ยคุณจะปรับสุดเลยเหรอ คุณจะแบบเฮ้ยจะให้เขาเล่นแบบปรับสุดจริงๆเหรอ ก็ตัวนี้นะครับผมได้ลองเล่นตามค่าที่เขาตั้งค่ามาให้เนาะก็มีความลื่นไหลมีความ smooth ครับช่วงออะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยผมถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเกม อาร์ โอ วี เนี่ยเล่นเกมแบบเออมันมันมันได้อะครับเฮ้ยสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาททำออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าแบบเฮ้ยผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยเนาะปกติผมคิดว่าเออโหลดมาแล้วก็คงน่าจะแบบเข้าแล้วแบบเอ้ยคลิกไม่ไปคงค้างคงช้าอะไรประมาณนั้น แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเฮ้ยมีโหมด frame rate สูงเงาเมฆเปิดได้แล้วเวลาในเล่นเนี่ยเวลาที่ผมเล่นนะครับก็คือแบบเออมันมันมันโอเคมากๆเลยครับสำหรับการตั้งค่าที่แบบที่เขาเซตมาให้เนาะส่วนตัวเกม พับ จี Mobile นะครับตัวนี้เนี่ยโหลดมาได้ผมผมตอนแรกเลยนะเอาตามตรงเลยผมคิดว่าเล่นไม่ได้แน่นอนโหลดมาแล้วก็คงต้องเวลากดเข้าไปเนี่ยก็คงโอ้โหรอหมุนติ้ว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 เหมือนรุ่นก่อนหน้าที่ผมเคยลองทำนะครับที่ขายใน rate ราคานี้เนาะแต่ว่าพอโหลดมาปุ๊บลองเข้าเฮ้ยเล่นได้เฉยเลยก็โอเคครับความลื่นไหลความ smooth เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบจัดจ้านเหมือนตัวแพงๆเนาะแต่ก็พอเล่นขำๆกับเพื่อนได้นะครับพอแบบเออเล่นได้ครับตัวกราฟิกเนี่ยก็ทำออกมาตามราคานะครับตัว Free Fire เล่นได้ลื่นๆครับไม่ต้องกังวลเลยสำหรับตัวเกม Free Fire ก็ในเรื่องของตัวประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับทำออกมาได้ดีแล้วก็เกินราคามากๆครับสำหรับการใช้งานแอปอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวแอปธนาคารหลายๆคนแบบจะซื้อให้ญาติผู้ใหญ่หรือว่าจะซื้อให้บุตรหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวแอปธนาคารนะครับก็โหลดมาใช้ได้หมดนะครับ เป๋าตังเนี่ยหลายๆคนก็ฮิตเนาะซื้อให้แบบญาติผู้ใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็มีคนละครึ่งอยู่ใช่ไหมครับ ก็อันนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ เป๋าตังโหลดมาได้ใช้ได้นะครับ แอปธนาคารต่างๆ ก็โหลดมาใช้งานได้รองรับหมดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับผม ก็โอเคในเรื่องของตัวประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยถือว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์แล้วก็ทำออกมาได้ได้ดีมากๆครับ บวกกับตัวจอของเขาเนี่ย feeling ในการ touch รวมใช้งานรวมกันแล้วโอเคมากๆเลยเนาะตัวนี้นะครับได้แรมมาสอง ได้รอมมา สามสิบสอง นะครับแรมสองก็ทำให้เราสามารถใช้งาน สอง หน้าจอได้นะครับ เล่น Facebook ไปด้วยดู YouTube ไปด้วยได้นะครับ ก็มีความลื่นไหลมีความ smooth ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้แบบปื๊ดปาดมาก แต่ว่าเฮ้ยใช้งานได้นะครับ ก็โอเค จบไปสำหรับการใช้งานแล้วก็ประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับ ผ่านครับผมก็คือทำออกมาได้ดีเกินราคามากๆ ก็มาต่อในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ได้ความละเอียดมา ห้า ล้าน ส่วนกล้องหลังนะครับ ก็จะเป็นกล้องหลังคู่เนาะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ แปด ล้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ เอ ไอ เอาไว้ระบุฉากนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวเลนส์ เอ ไอ ของเขาเนี่ยระบุฉากได้เร็วมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็โอเคครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานเนาะ อันนี้เป็นกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ เวลาปรับหน้าก็จะดูเนียนๆหน่อยแล้วกัน เราก็ปรับเอาให้มันเหมาะสมแล้วกันเนาะ ดูตามสถานการณ์นะครับ กล้องหน้าเซลฟี่ก็โอเค พอถ่ายได้ครับ ถ่ายกล้องหลังล่ะเป็นยังไงบ้าง กล้องหลังนะครับ ก็โอเคครับ เห็นความ ตัวหน้าเนียนเนี่ยปรับได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวรายละเอียดเนี่ยก็มีมาให้ครบนะครับผม ก็โอเค เมื่อเทียบกับราคาแล้วผมว่าเหมาะสมนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเอามาไว้ถ่ายแบบดอกไม้อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ โฟกัสได้แม่นดี รายละเอียดก็เก็บมาได้ครบดีนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ เวลาถ่ายย้อนแสงก็โอเค ตัว ภาพก็ยังดูได้ในระดับหนึ่งนะครับ จุ๊บ ตัวแสงอาจจะเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เวลาถ่ายนี่เราถ่ายตามที่แบบแสงมันกำลังพอดีก็ภาพก็สวยดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้ถ่ายอาหารออกมาก็โอเคดีครับ นะประมาณนี้สำหรับตัวกล้องนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานเนาะเอาไว้แบบถ่ายเอกสารส่งในกลุ่มไลน์ถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ก็พอใช้ได้ครับ ก็เกินราคาแล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวการใช้งานตัวกล้องนะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ แน่นอนครับใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้วครับ ถ้าคนที่แบบไม่ได้ใช้งานหนัก สองวัน สาม วันทิ้ง standby ได้แบบสบายๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัวอื่นๆนะครับผมตัวนี้ก็รองรับ สี่จี นะครับเป็นมือถือที่รองรับ สี่จี แล้วราคาดีมากๆเลยนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับปกติมือถือที่ขายในเรทราคานี้เนี่ยก็จะได้ สามจี แค่นั้นเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยรองรับ สี่จี เลยนะครับมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับผมก็สแกนได้เร็วดีปลดล็อกใบหน้าได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เวลาเราจะเปลี่ยนซิมเนาะมันจะไม่ใช่เข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับเราต้องแกะฝาหลังแล้วก็ต้องใส่ตรงนี้นะครับเพิ่มเมมได้นะครับแต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยแกะไม่ได้เนาะแต่ว่าตัวเครื่องนะครับดีไซน์โดยรวมทั่วไปเนี่ยมีความแน่นหนาลองจับลองสัมผัสแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทนนะผมว่างานประกอบเขาทำออกมาได้ได้ดีเกินราคาครับไม่ได้ก้องแก๊งไม่ได้แบบว่าเฮ้ยหลวมๆไม่แน่นไม่อะไรอย่างเงี้ยตัวงานตัวเครื่องประกอบเนี่ยเขาทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับ สำหรับประสบการณ์การใช้งานของผมกับเจ้า itel Vision วัน นะครับก็ต้องบอกว่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทที่เราจ่ายไปคุ้มค่าแน่นอนครับผมหนึ่งแหละคุณได้สมาร์ทโฟนในราคาที่แบบเฮ้ย สองพัน นิดๆแต่ว่าได้ในเรื่องของตัวฟีเจอร์การใช้งานที่มันแบบเฮ้ย สามพัน สี่พัน ห้าพัน อย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ feeling ในการ touch ดีมากๆครับ ก็เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ราคาแบบเฮ้ยไม่แพงมากแต่ว่าฟีเจอร์การใช้งานที่มีให้มาครบเลยนะครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ข้อมูลสำหรับคนที่หามือถือในเหรียญราคานี้ใช้งานอยู่นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ